สวัสดีครับ ผมโจ้ HYPETECH นะครับ วันนี้เราจะกลับมาอัปเดตซีรีส์ของ Alexa กันต่อนะครับ ประจำสัปดาห์ โดยวันนี้จะเป็นการใช้งานตัว Alexa ลำโพง Echo Dot ของเราเนี่ย เป็นเหมือน Bluetooth Speaker เนาะที่เราใช้กับแบรนด์อื่นๆทั่วไปอะครับ ปกติเราก็จะสามารถ Connect ให้ตัว Echo Dot ของเราเนี่ย เล่นพวก Spotify ได้เนาะแล้วก็ Apple Music อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าการจะเล่นผ่านพวกเสียงของ YouTube หรือว่า Netflix เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่ support นะ มันก็เลยต้องเป็นการเหมือนที่เราเปิดผ่านตัวมือถือของเรา แล้วก็ให้เสียงออกผ่าน Echo Dot ของเรานะครับ ด้วยตัว Bluetooth เนาะ โดยวิธีการตั้งค่าตัว Echo Dot ของเราให้เป็น Bluetooth Speaker นะครับ ก็ง่ายๆเพียงแค่สั่งผ่านตัวลำโพง Echo Dot ของเราเนาะ ก็ใช้คำสั่งแค่ว่า Alexa Pairing หรือว่า Alexa Bluetooth นะครับ มันก็จะสามารถ Connect ได้เลย มาทดลองกันดูนะครับ Alexa Bluetooth
Searching.
Downloaded more than 200 million times.
Connected to Supanut's iPhone.
Are you feeling stuck with your English?
Now that you're paired, next time just say,
We'll show you how to become fearless and fluent by focusing on
"Connect my phone."
นี้เรา ก็
connection, not perfection.
แค่กด pair ไปเมื่อกี้นะครับ มันจะ auto ขึ้นมาให้เอง นี่ก็สามารถฟังพอดแคสต์ได้เนาะ แต่ว่าจริงๆอันนี้ก็ฟังผ่าน Spotify ก็ได้เหมือนกันนะครับ
เปิดแฟ้มคดีติดสินบนโตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์ที่มาที่ไปคืออะไรตัวละครมีใครบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นของ Apple Podcast เนาะ หรือว่า YouTube ก็ได้เหมือนกันนะครับ
Pro M1 ตัวที่กำลังจะตกรุ่นนะครับ ตอนที่ถ่ายนี้ยังไม่ตกรุ่น แต่ว่าตอนที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้คง
ตัว Netflix ก็ได้เหมือนกันเนาะ
아이고, 고맙습니다.
อันนี้มันก็จะเห็นว่ามันทำการ pairing connect ไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับการยกเลิกใช้งานตัว Bluetooth Speaker ก็แค่สั่งไปเนาะว่า Alexa disconnect to my phone
Now disconnected from Supanut's iPhone.
นี้เราก็จะเห็นนะครับว่าตัว Echo Dot BKE ของเราเนี่ยถูก pairing ไว้กับตัวโทรศัพท์มือถือของเราเรียบร้อยครับ ในการเชื่อมต่อครั้งต่อไปเราก็แค่บอกว่า connect to my phone นะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อออโต้ให้เลย Alexa connect to my phone
Searching.
Now connected to Supanut's iPhone.
Alexa, disconnect to my phone.
Now disconnected from Supanut's iPhone.
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้ตัว Echo Dot ของเราเป็นตัว Bluetooth Speaker เนาะเอาไว้ใช้สำหรับดูหนังอะไรประมาณนี้ครับ เชื่อมต่อง่ายๆ โดยคำสั่งเสียงแค่คำสั่งเดียว ลองเอาไปใช้กันดูได้นะครับสำหรับฟังก์ชันประจำสัปดาห์ของอาทิตย์นี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง The HYPE TECH ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ